อยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะมาค่ะ ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้วเนาะ โอ้โห เราไม่มี บูทใส่เนาะ เวลาเขาทำเนาะเขาก็คูดคูดคูดนะคะเนาะมันก็ โอ้หลายคนหลายคน พากันนะคะทำ โอ้ ทำไม เอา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 ไม้เอาเอาเสาลงหลุมเอาเสาลงหลุม
ภาษาต่างประเทศนะคะก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
มาครับเอาเสาลงหลุมนะครับ
บ้านนี้เราต้องเอาภาษาไทย
เสาลงหลุมเอาเสาลงหลุมช่วยกันช่วยกันนะคะลมแรงนะคะลมแรงมากเลยเนาะ
FC ดูลมพัดนะ
ลมแรงลมแรง
แม่บุญถิ่นก็มาแล้วนะคะ เอฟ ซี หลังจากที่ว่าไปตอนแรกว่าจะไปสองสามวัน
มาแล้ว ก็ไป
พอดีไปก็คือเขาดำนาด้วย
ไปแล้วพอดีฝนตกก็เลย ต้นกล้าก็ยาวพอดีก็เลยดำนาก่อน
ก็เลยแต่ตอนนี้ออกมายาวแล้วนะคะเอฟ
ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซี
ก็เลยมายาวเลย
คิดถึงไหม
คิดถึง
ใช่ไหมเนาะ
คิดถึง คิดถึงมากเลย
มันอันนี้มันเป็น
พอเสร็จก็
เอฟ ซีก็ให้กำลังใจแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
รวม
ขอบคุณค่ะ
หรอ
มันเป็นรวง
พอเสร็จก็รีบมาเลยเนาะ
เสือบอกว่ารูมันหลวมนะ
ก็คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ เคยอยู่ด้วยกันเนาะ เอาจับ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 
เสือจับจับ
นี่ก็เป็น
ค่ะ
พลังของพวกเราเนาะ
มาข้างในก็มา
ด้วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
คนละไม้
พี่โตเก่งมากเลยนะคะพี่โตดึงผ้าใบไว้นะลม
<laughs>
อุ้ยอุ้ยลมลมมันต้านเรา
ต้านจริงๆแล้ว
ลมมันต้านเรา
เฮ้ยเฮ้ย นะคะ
ก็จริงๆแล้วนะ มันก็ต้านจริงๆนั่นแหละโอ้มันก็พอได้อยู่
ลมแรงมากเลยดูดูดู
โอ้ยลมแรงมากเลย
<laughs>
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ย
โห เดี๋ยวมันจะ <laughs> ตะปูตะปู
โอ้ยตามไม่อยู่ อุ้ยขาดเลยขาดเลย
เดี๋ยวมันจะขาดเด้
โอ้
ตาปู
โอ้โห
ตาปูตาปู
โอ้โห
โอ้ลมแรง
โอ้
มันต้องเสริมตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งไหมเนี่ย ลมมันแรงมาก
ลมมันแรงดินมันก็เลยอ่อน
ถ้าถ้าเรามัดเอานี่มัน
ไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูก
ฮะ
มันไม่เข้าหรอก
ถ้าลมมันแรงเนาะ
ยังยังยัง
มันไม่ถูก
โอ้ลมแรงจริงๆ
โอ้โอ้
เออ เอาได้แล้วเอาเอาอีกเอาอีก
ตาปูอีกอันหนึ่ง
เอาเอา
เอาอีก
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมันจะล้มมันจะล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
เอาเอาเอา
ไป
เอา
เสริมก่อนเสริมก่อน
เสริมเสริม
โหลมแรงมาก
มันไม่
มันไม่เข้าเลยเด้ดอกที่
แอดไน
ที่ตอกตะกี้นี้น่ะ
มันไม่เข้า มันอยู่ตรงนี้เออ
ข้างล่างนี่น่ะมันไม่เข้า
เอามาทางนั้นเอาอีก
เอามา
นี่นะฮะบรรยากาศความ
มันไม่เข้าเลยเหรอ
มันไม่เข้า
มันไม่เข้าเลย
มันไม่เข้าเลย
เนื่องจากตอนนี้ลมมานะฮะแล้วก็
เออ
นี่
เมฆดำ
เออ
แล้วลมก็แรง
เอาเข้าอีกนี่มันออกอีกแล้วนี่
มันไม่อยู่ดิเอาตอนนี้ฝนเริ่มโปรยลงมาแล้ว
เดี๋ยวก็จะได้วิ่งกันแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้วิ่งกันแล้ว
ตกแล้วตกแล้ว
โอ้เขาบ๊อบอันนี้
เข้าอยู่
อ่ะไปไปไป มามา
ไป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  ค่อนข้างจะได้วิ่งอีกแล้ว ไอ้เปรี้ยวเปรี้ยว
เอาแล้วนะฝนลงมาแล้ว
ฝนลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้วใกล้จะได้วิ่งอีกแล้ว
เอามันจบก่อนมีฝนมาก็
เอาให้ลมออก
เราก็ทำงานท่ามกลางสายฝนอีกแล้วนะ เอฟ ซี ทุกคน
มัดเลยมัดเลย ท่ามกลางสายฝน
มันมันไม่โดนบ่นี่
ฮะมันไม่โดนเด้อ
แม่ถิน
กระมัง
ตอกแต่อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอา
ไหนล่ะ
มันเป็นไม้น่ะ ไม้ อ่า เอฟซี
นี่นะคะ
ทุกคนนะตอนนี้ เราเจอฝนแล้ว
เจอฝนแล้วนะคะ
เราเจอฝนแล้วตกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เฟิร์สเฟิร์สเข้าไปอยู่กับกับน้าครับป้าเอาเครื่องแล้ว
ก็ช่วยกันช่วยกันนะคะ
ไม่โทรศัพท์เราไม่กันฝน
เออเร็วๆเดี๋ยวโทรศัพท์มันโดนน้ำ
ไม่กันฝนจริงๆ
โทรศัพท์คอยโดนน้ำ
เร็ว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 
โดนน้ำ
เข้า
ไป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 
ดูอุปกรณ์มันตกหนักแล้วพอแล้วหยุดก่อน
ไปไปฝนตกหนักแล้วนะไปเอาอุปกรณ์ก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
ภารกิจของเรายังไม่
นี่นะคะ อุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์หลบฝน
แต่เราเป็นภาพที่ดีไงภาพช่วยเหลือกันเราก็คุยกันแบบสนุกสนาน
มาดีๆมาก่อนเคารพก่อนเดี๋ยวไม่สบาย
เข้าร่มเข้าร่มนะคะ
ห่วงนะคะงานขุดมีอีกเยอะ
มันยากเนาะ หลบฝนหลบฝนนะคะ ยังดีนะคะยังมี <laughs> ยังมีกะละมัง ยังดียังดีเนาะ ยังมีตัวช่วย ตัวช่วยอย่างดีเลย ถ้าไม่มีตัวช่วยนะคะเนาะ ไม่ได้แล้ว ตัวช่วยนี่อย่างดีแต่ก็หนัก โอ้โห นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวมามามา ยังดีนะยังมีตัวช่วย <laughs> ยังมีตัวช่วยอยู่ ตัวช่วย ใหญ่ มาลองก่อนตัวช่วยเดี๋ยวจะล้างเอง อืม ใหญ่มากเลยเนาะตัวช่วยของเราฝนก็มาทุกรอบทุกรอบเนาะ ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ มาบ่อยจังเลยเนาะ ไม่ไม่ถึงแปดนาทีก็มาแล้ว ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะเนาะ ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะขอบพระคุณมากมากค่ะขอบพระคุณมากมากนะคะ ที่ยังนะคะหลบฝนได้ทันเนาะ ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะดูช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ